สำหรับบ้านขนมไทยสองแสนนะคะ ครอบครัวของสองแสนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองสี่เก้าศูนย์ ค่ะ กงเนี่ยค่ะกับยาย กงเป็นคนไหหลำไหหลำเดิมเนี่ยกงเป็นกุ๊กอยู่บนเรือเดินสมุทรระหว่างสิงคโปร์กับไทย เรือเรือลำนี้ก็จะเข้าที่ฮับโฮฮินเนี่ยบ่อยๆ ทีนี้วันหนึ่งที่กงตัดสินใจที่จะลงหลักปักฐานก็เลยเลือกที่สงขลา ส่วนยายเนี่ยค่ะเป็นคนเกาะยอ แล้วก็เรียกว่าได้มาอยู่ในย่านเมืองเก่า อยู่ย่านนครนอกนครในเนี่ยค่ะ ตั้งแต่สาวๆ ก็คือสมัยวัยรุ่นเลย ก็เลยจะได้มีการซึมซับเรื่องของการทำอาหารการทำขนมเนี่ยจากบ้านคหบดีที่ยายไปอยู่ด้วย หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยค่ะตกลงแต่งงานกันเนี่ยนะคะ ก็ได้เลือกทำเลที่จะลงหลักปักฐานถัดจากบ้านขนมไทยสองแสนในปัจจุบันเนี่ยไปสี่ห้อง ในในตอนนั้นเนี่ยสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยกงก็ได้เอาความรู้วิชาความรู้ที่ติดตัวมาเนี่ยค่ะก็คือการทำข้าวหมูแดงหมูกรอบไส้กรอกตับข้าวมันไก่เนี่ยค่ะมาเปิดร้านชื่อตัวตุ๋ย ส่วนยายก็เอาความรู้ที่ได้มาจากบ้านคหบดีค่ะมาทำขนมขายก็จะเป็นขนมประเภทข้าวฟ่างน้ำกะทิแล้วช่องน้ำกะทิแล้วก็เป็นรวมไปถึงวุ้นแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนขายในช่วงนั้นนะคะ ต้องบอกว่าด้วยความเป็นสองกับแสนนะคะ จริงๆแล้วสองกับแสนเนี่ยเขาเป็น พี่น้องที่เรียกว่า อยู่ใกล้ชิดแม่แล้วก็เติบโตมาพร้อมกับแม่ในช่วงที่แม่กำลังก่อร่างสร้างตัวเนี่ยค่ะ ก็ได้ทำขนมแล้วก็ทั้งสองทั้งแสนนะคะสองคนนี้จะต้องถือตะกร้าที่มีขนมใส่ทุกตอนเย็นรวมไปถึงช่วงปิดเทอมทุกๆปิดเทอมจะต้องเดินขายรอบเมืองเก่าทำให้เรียกว่า ทั้งสองทั้งพี่แสนเนี่ยค่ะได้มีเรียกว่าซึมซับรวมไปถึงเติบโตมาพร้อมกับร้านนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เรียนจบพี่แสนเนี่ยเรียนจบ เภสัชเขาก็มีทางเภสัชไปแต่ว่าสองเนี่ยค่ะเขาจบทางบริหารธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเข้ากลับมาเรียกว่ากลับมาต่อยอดธุรกิจที่บ้าน รวมถึงมาช่วยแบ่งเบาภาระแม่ หลังจากที่สองเนี่ยค่ะกลับมาหลังจากเรียนจบปริญญาตรีสองประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะก็ได้กลับมาช่วยช่วยเนี่ยตอนมาช่วยแรกๆเนี่ยเขาเริ่มจากในครัวหมายความว่าเราไปเริ่มจากการผลิตก่อนผลิตขนมทุกอย่างที่เป็นสูตรของแม่และยายเนี่ยสองทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ประมาณปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงจะเรียกว่าเข้ามารับผิดชอบร้านทั้งหมดอย่างเต็มตัว ตอนนั้นเป็นช่วงก่อนโควิดนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าหลังจากที่เราได้ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย ยี่สิบ ปีผ่านไปเราเราไม่ได้มีการปรับปรุงร้านให้มีความสดชื่น เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราเรียกว่าเราบริหารร้านรวมไปถึงด้านการผลิตเนี่ยเราอยู่ตัวแล้ว เราก็อยากที่จะมาปรับปรุงหน้าร้านให้มันมีความสดชื่น แจ่มใส เพื่อต้อนรับลูกค้ารวมไปถึง เราก็มองว่าทำยังไงที่พื้นที่ที่เรามีอยู่ในในตอนนี้ เอ่อเรียกว่าคนก็มองเห็นศักยภาพในขณะที่เราอยู่ในพื้นที่เองเราโตมาจากพื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่ สองสี่เก้าศูนย์ เนี่ยเราจะทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้มันดูสดชื่นดูเข้ากับไลฟ์สไตล์คนใหม่ๆมากขึ้นได้เราก็เลยมองมาไปถึงเรื่องของร้านที่นั่งทานแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้กระโดดเข้าไปสู่กาแฟอย่างเต็มตัวเพราะเราไม่ได้มีความรู้ความชำนาญแบบ เป็นบาริสต้าหรือว่าเป็นมือรางวัลเกี่ยวกับกาแฟแต่เราเนี่ยอาศัยเรียกว่าความมีประสบการณ์หมื่นชั่วโมงล้านชั่วโมงที่เรามีตั้งแต่รุ่นยายนะคะเรื่องของขนมไทยเราก็เลยเอาขนมไทยเนี่ยทำยังไงให้ขนมไทยที่เรามีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะมาประยุกต์กับร้านที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ได้สองเนี่ยค่ะเป็นช่างภาพเรียกว่าเป็นช่างภาพจากมือสมัครเล่นเป็นช่างภาพจากใจรักจนกระทั่งพัฒนามันมาเป็นอาชีพรองที่ที่เขาทำอยู่เขาก็อยากจะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยค่ะทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่า ความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยสามารถปรับเข้ากับเมืองได้เขาก็เลยทำ Gallery of สงขลาซึ่ง มีความตั้งใจที่จะให้เป็นพื้นที่สำหรับแสดงผลงานของ คนสงขลารวมไปถึงภาพที่เกี่ยวข้องกับสงขลาขนมที่ขายดีที่สุดของร้านนะคะตั้งแต่อดีตมาเลยก็คือขนมทองเอกซึ่งขนมทองเอกเราเนี่ยได้รับรางวัลขนมไทยดีเด่นประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ตัวนี้เป็นพระเอกแล้วก็ตัวนี้ทำให้คุณแม่แดง ได้เรียกว่าตามเสด็จสมเด็จพระเทพพระกนิษฐาเจ้าในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ไปอยู่เมืองจีนที่ปักกิ่งในช่วงที่ท่านเรียนภาษาจีนอยู่ที่ปักกิ่งห้าสิบวันโดยที่ไปช่วยในครัวหวานในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาว่างก็ไปช่วยสอนทำขนมทำงานฝีมือให้กับคณะทูต ตัวนี้เป็นพระเอกก็คือตัว ทองเอกเสวยนะคะคำว่าเสวยเนี่ยก็มาจากการที่ขนมเราได้เคยขึ้นโต๊ะเสวยของสมเด็จพระเทพนั่นเองตัวที่สองก็คือตัวนางเอกของเราก็คือขนมสัมปนีซึ่ง texture เนี่ยค่ะจะมีความพิเศษ เรียกว่า ถ้ามาตรฐานของประเทศไทยเนี่ยสัมปนีจะเป็นอีกเนื้อหนึ่งแต่ถ้าเป็นถนนนางงามเนี่ยขนมสัมปนีจะมีความเป็นขนมที่ออกมาในลักษณะกวนแต่ว่าเราเนี่ยคงวัตถุดิบที่เหมือนกับต้นตำรับเพราะฉะนั้นเนี่ยความความเด่นความเป็นเอกลักษณ์ของสัมปนีคือความละลายในปากเพราะฉะนั้นสัมปนีเราก็เลยมีความนุ่มละมุนละลายอยู่และตัวที่สามก็คือตัวข้าวฟ่างกวนซึ่งเราใช้น้ำตาลโตนดแท้ในการกวนในอดีตเนี่ย ยายเนี่ยค่ะนั่งคัดเมล็ดข้าวฟ่างเนี่ยด้วยตาเนี่ยนั่งคัดทีละเมล็ดซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราเราก็ยังคงคัดอยู่แต่ว่าก็เรียกว่ามีมีคนมาทำแทนยายแล้วแล้วแต่ว่าในกระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนกับที่ยายเคยมอบไว้ให้ทั้งหมด ส่วนในปัจจุบันหลังจากที่เราปรับปรุงร้านเนี่ยเราก็ได้สร้าง ขนมใหม่ๆที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของเรามากขึ้นโดยการเอาขนมไทยหลายๆตัวเนี่ยมาประยุกต์เข้าหากันก็จะมีขนมเนื้อทองซึ่งหาที่อื่นไม่ได้มีเฉพาะที่สองแสนเพราะว่าเป็นสูตรที่สองแสนคิดขึ้นเองในขณะเดียวกันก็จะมีอาลัวประยุกต์ที่เอาอาลัวไปประยุกต์กับขนมไทยอื่นๆก็จะมีเฉพาะที่สองแสนเหมือนกันนะคะสำหรับคนใน หาดใหญ่สงขลาเองนะคะถ้าเกิดว่ามองหา กลิ่นอายความที่เป็น โบราณในขณะเดียวกันก็ร่วมสมัยในปัจจุบันก็อยากให้ลองมาที่สองแสนดูว่าเรามีขนมที่ไม่ใช่โบราณจ๋าแต่ก็ไม่ได้สมัยใหม่จ๋าเราสามารถที่จะเบลนมันเข้าหากันได้ทั้งจะเอาไปฝากหรือว่าจะทานที่ร้านก็มีทั้งสองแบบในขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้แวะมาที่เมืองเก่าตอนนี้เรามีช็อปอีกช็อปหนึ่งที่ สนามบินหาดใหญ่ชั้นหนึ่งนะคะอยู่ก่อนถึงเคาน์เตอร์แอร์เอเชียค่ะ